ทางสองแพร่ง บุคคลในโลกนี้แยกออกเป็นประเภทใหญ่ๆก็คงได้สองประเภท คือคนที่ทำดีเป็นส่วนมากกับคนที่ทำความชั่วเป็นส่วนมาก การทำความดีนี้ถ้าจะแปลสั้นๆก็คงจะหมายถึงการตั้งใจกระทำกิจการงานใดๆก็ตาม ผลที่ออกมาไม่ทำให้ตนเองและผู้อื่นต้องได้รับความเดือดร้อนไม่ว่าด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจก็ตาม ส่วนการทำความชั่วก็แปลสั้นๆว่าการทำงานหรือกิจการใดๆก็ตามผลที่ออกมามักจะทำให้ตนเองและผู้อื่นต้องได้รับความเดือดร้อน เพราะการกระทำของตัวเองอยู่เสมอๆถ้าสังเกตชีวิตของบุคคลรอบๆตัวเราเองเพื่อเป็นแบบอย่างในการเลือกดำเนินชีวิตว่าอย่างไหนจึงจะทำให้ชีวิตของเรามีความสุขและประสบความสำเร็จในการดำเนินชีวิตที่ถูกต้อง เราก็ต้องสังเกตชีวิตของบุคคลประเภทดังกล่าวนี้ว่าบุคคลใด ดำเนินชีวิตไปในทางดีเป็นส่วนมาก แล้วสังเกตดูว่าชีวิตของเขาดำเนินไปด้วยความสะดวกสบายประสบความสำเร็จในเป้าหมายที่คนส่วนมากปรารถนาไหม หรือว่าเขาต้องติดขัดทุกข์ยากอย่างไรบ้างสังเกตให้ละเอียดจนถึงบั้นปลายของชีวิต ถ้าเขาได้ดีมีความสุขเราก็ต้องเอามาเป็นตัวอย่างในการดำเนินชีวิตของเราเอง ถึงแม้จะต้องฟันฝ่าอุปสรรคนานับประการก็ต้องอดทนให้ถึงที่สุดเพราะเราได้ทราบแล้วว่าการดำเนินชีวิตตามบุคคลประเภทนี้ผลบั้นปลายย่อมนำสุขหรือทุกข์มาให้ และตรงกันข้ามเราก็ต้องสังเกตชีวิตของคนที่ทำแต่ความชั่วเป็นส่วนมาก ที่ใช้คำว่าส่วนมากก็เพราะเหตุว่าคนเราต่อให้ชั่วแสนชั่วอย่างไรอย่างน้อยก็ต้องมีทำดีบ้าง แต่เป็นส่วนน้อยและเฉพาะกับบางคนเท่านั้นเช่นคนที่เคยทำกรรมดีกับเขามาก่อนเป็นต้น แต่เปรียบเทียบกับความชั่วที่ได้ทำกับบุคคลอื่นแล้วอย่างไรก็มากกว่าจนเทียบกันไม่ได้จึงชื่อว่าคนที่ทำชั่วเป็นส่วนมาก คราวนี้เราก็สังเกตดูสิว่าชีวิตของคนที่ทำชั่วนี้เขาได้ประสบความสำเร็จทุกข์หรือสุขอย่างไรบ้าง ชีวิตในบั้นปลายเขาเป็นอย่างไรควรจะนำมาเป็นแบบอย่างไหม แล้วนำผลนั้นๆมาลองชั่งดูกับคนที่ทำดีว่าอย่างไหนควรมีน้ำหนักมากกว่ากัน สำหรับเป็นแบบอย่าง และผมก็มีแบบอย่างที่จะนำมาเล่าให้ท่านผู้ฟังได้ลองพิจารณาดูว่าอย่างไหนน่าจะเป็นแบบอย่างที่ดี ที่ควรนำมาปฏิบัติตามเขาได้บ้าง นายปราโมทหรือไอ้โมดตามที่ชาวบ้านมักเรียกลับหลังเพราะต่อหน้าไม่ค่อยมีใครกล้าเรียกนอกจากเพื่อนสนิทกันเท่านั้น ชีวิตตั้งแต่วัยเด็กของเขานี้ก็ออกลวดลายน่าดูชมตั้งแต่อายุอย่างน้อยๆคือชอบรังแกเพื่อนๆอยู่เสมอๆด้วยการใช้กำลังเข้าตัดสินมีนิสัยเป็นอันธพาลแม้แต่รุ่นใหญ่กว่าก็ยังไม่ยอมก้มหัวให้ ถึงสู้ด้วยกำลังไม่ได้ก็ใช้วาจาหยาบคายด่าว่าเขาต่างๆนานา ถ้าคนโตกว่าทนไม่ได้ก็เข้าตบตีหรือชกต่อยเขาไอ้โมดก็วิ่งร้องให้กลับบ้านไปฟ้องพ่อฟ้องแม่ พ่อแม่ก็จะยกพวกพาญาติพี่น้องมาเอาเรื่อง โดยไม่ยอมฟังเหตุผลของใครว่าลูกตนเองผิดหรือใครผิด เอานิสัยอันธพาลเข้าต่อกรโดยไม่ยอมเลิก อ๋อ นี่คงเจ้านิสัยของพ่อแม่มาละกระมังจึงไม่ค่อยมีใครเขาอยากยุ่งด้วย และยังมีนิสัยลักขโมยข้าวของของชาวบ้านวางไว้เผลอๆถ้าจะหมดเห็นแล้วก็เสร็จ บางทีทั้งๆที่เจ้าของเขาเห็นแต่พอไปอยู่ในมือเจ้านี่แล้วมันยังถือว่าเป็นของมันหรือมันก็ว่ามันเก็บได้ เอาหลักฐานให้มันดูซิว่าเป็นเจ้าของ ผู้เป็นเจ้าของขี้เกียจเรื่องยาวปล่อยมันก็มากมีเรื่องกันก็มาก คนสมัยก่อนถึงจะอยู่ในกรุงเทพแต่ผู้คนยังไม่มาก บ้านช่องไม่แออัดเหมือนสมัยนี้เมื่อก่อนก็อยู่กันในหมู่บ้านเหมือนชนบทจึงรู้จักกันหมดทั้งหมู่บ้านลูกเต้าเหล่าใครรู้จักกันเกือบหมดจึงไม่มีใครเขาอยากยุ่งอยากต่อแยกับมัน เมื่อเป็นเช่นนั้นเจ้าโมดก็ยิ่งได้ใจกำเริบเสบสารหนักขึ้นยิ่งโตขึ้นก็ยิ่งขโมยของใหญ่ขึ้นหรือทำร้ายผู้อื่นรุนแรงขึ้นตามส่วน รูปร่างมันก็ใช่จะใหญ่โตเมื่อไรแต่ใจมันสิใหญ่ใหญ่เกินตัวมันมากนัก สู้เขาไม่ได้ก็อาวุธเข้าไปดักทำร้ายเขาจนตัวเองต้องติดคุกแต่เด็กคือบ้านเมตตา พอโตขึ้นมาพ้นคุกขั้นลหุโทษได้มันก็กลัวเสียหน้าจึงรีบทำความชั่วจนได้ติดสมใจ มันไม่เคยรู้สึกเสียใจกับการกระทำของตัวเองเลยกลับรู้สึกภาคภูมิใจเสียอีกผมเองก็เป็นเพื่อนมันคนหนึ่งผมไม่เคยได้ยินมันพูดว่ากลัวสักครั้งเดียว ปกติคนเราถึงจะชั่วช้าอย่างไรก็ต้องมีความดีบ้างเช่นไม่ทำร้ายเพื่อนสนิทที่เติบโตมาด้วยกันแต่นี่ไอ้โมดไม่เป็นอย่างนั้นแม้แต่เพื่อนสนิทเติบโตมาด้วยกันมันก็ยังทำร้ายได้ มีคราวหนึ่งเพื่อนที่สนิทมาตั้งแต่เล็กแต่น้อยได้ย้ายบ้านไปอยู่ที่อื่นเสียนาน วันนั้นเพื่อนคนนั้นก็ขับรถมอเตอร์ไซค์คันใหม่เอี่ยมอ่องมาเที่ยวพอดีเจอกับเจ้าโมดและเพื่อนเก่าๆก็ดีใจกันใหญ่เข้ากอดหลังกอดคอถามสารทุกข์สุขดิบกันด้วยความรักแต่คิดถึงที่จากกันไปนาน เพื่อนคนนี้ไปเป็นทหารประจำการชั้นประทวนคือนายสิบและเมื่อซื้อมอเตอร์ไซค์มาใหม่ก็เลยอยากมาเที่ยวหาเพื่อนเก่าๆเจ้าโมดก็เลยบอกขอยืมลองขี่ดูเพื่อนก็บอกเอาสิตามสบายเลยเพื่อนแต่อย่าไปนานนักนะเพราะเดี๋ยวจะต้องไปเข้าเวร เจ้าโมดก็เลยขี่ไปมันขี่รถของเพื่อนหายไปนานมากหลายชั่วโมงเพื่อนก็บ่นแล้วบ่นอีกดูแต่นาฬิกานี่ก็ถึงเวลาเข้าเวรแล้วเจ้าโมดก็ยังไม่มาจนเลยเวลาเข้าเวรแล้วก็ยังไม่มา จนกระทั่งเวลาผ่านไปจนเย็นเจ้าโมดก็ขับรถกลับมาขี้ฝุ่นเกาะเต็มไปหมด เพื่อนผู้เป็นเจ้าของรถพอเห็นเจ้าโมดกลับมาความที่อารมณ์ถูกกดดันมานานจึงระบายบ่นไปต่างๆนานาซึ่งก็น่าเห็นใจ แต่เจ้าโมดไม่อย่างนั้นพอเพื่อนบ่นมันก็ผลักอกเพื่อน เงื้อมือขึ้นทำท่าจะชกเพื่อนๆที่นั่งอยู่ด้วยจึงห้ามกันไว้ พอแยกกันเพื่อนคนนั้นก็ก้มดูรถดูยางว่าอยู่ในสภาพเรียบร้อยไหมไปถูกหรือชนอะไรมาหรือเปล่า ขณะกำลังสำรวจดูอยู่ไม่มีใครได้ทันสังเกต เจ้าโมดจึงยังไม่หายโกรธได้ยกก้อนหินก้อนใหญ่ซึ่งหนักเอาการเดินย่องเข้ามาด้านหลังเพื่อนแล้วก็เงื้อขึ้นสุดแขน พอดีเพื่อนอีกคนหันมาเห็นเข้าก็บอกว่าเฮ้ยอยา แต่เจ้าโมดไม่ฟังเสียงทุ่มลงไปกับว่าตนตรงศีรษะพอดีต้องตายแน่ๆแต่ประจวบเหมาะกับเสียงคนร้องยายาแววแววมาทำให้เพื่อนไหวตัวทันตามสัญชาตญาณจึงหลบได้นิดหน่อย ก้อนหินจึงพลาดจากเป้าหมายศีรษะมาถูกตรงด้านหลังระหว่างหัวไหล่ทั้งสอง เพื่อนผู้นั้นทรุดลงทันทีแค่นั้นยังไม่พอเจ้าโมดก็ยังตามมาเตะซ้ำตามใบหน้าและลำตัวอีกหลายครั้งจนเพื่อนถึงกับสลบ แล้วมันก็เดินหนีไป พวกเพื่อนจึงช่วยกันปฐมพยาบาลจนฟื้นแต่ก็สะบักสะบอมพอดูจะพาไปโรงพยาบาลแต่เขาไม่ไปและได้ขี่รถมอเตอร์ไซค์กลับไป ในเวลาไล่เลี่ยอีกไม่นานนักก็มีรถทหารมาสองคันมาจอดลงตรงร้านตัดผมที่เกิดเรื่องบรรดาทหารก็กรูกันเข้ามาจับกระชากพวกที่ไม่รู้อิโนอิเน ต้องโดนซ้อมกันไปหลายคนเพื่อหาตัวเจ้าโมดผู้ก่อเหตุ แต่มันก็หนีไปแล้วกรรมจึงมาตกกับคนอื่นที่อยู่ในซอยเดียวกันซึ่งผลของกรรมนี้ไม่นานนักมันก็ไปถูกนักเลงถิ่นอื่นซ้อมอย่างทารุณจนสลบแล้วก็ลากมันไปทิ้งไว้ที่ชายคลองถ้าน้ำขึ้นไม่มีคนมาช่วยทันมันก็ตายไปแล้ว แต่พอดีพวกหาปลามาเห็นเข้าจึงช่วยและนำตัวส่งโรงพยาบาลเพราะที่ท้องถูกแทงหนึ่งแผล เมื่อหายแล้วยังไม่เลิกนิสัยเดิมกลับก่อกรรมทำเข็ญสารพัดอีก คราวนี้ท่านยมบาลท่านคงเห็นว่าบุคคลคนนี้อยู่ไปก็หนักแผ่นดินเปล่ากระมัง อีกไม่นานเจ้าโมดก็ถูกคู่อริบุกยิงถึงในมุ้งตายคาที่สะสมกับที่มันได้ก่อกรรมทำเข็ญไว้กับคนอื่น ชีวิตเจ้าโมดจึงไม่ยืนต้องมาสิ้นอายุไขเพียงยี่สิบกว่าปีเท่านั้น ทิ้งลูกกับภรรยาต้องเผชิญชีวิตด้วยความยากลำบากอย่างน่าสงสาร คราวนี้เราลองมาดูชีวิตของอีกท่านหนึ่ง ซึ่งบุคคลท่านนี้มีนามว่าคุณวิโรจน์เป็นคนปักใต้ฐานะทางบ้านยากจนเรียนยังไม่ทันจบป เจ็ด ก็ต้องออกมาช่วยบิดามารดาเลี้ยงชีพเพราะเป็นบุตรคนโตและต้องส่งน้องๆเล่าเรียน เห็นเพื่อนๆเขาเรียนกันต่อไปก็อยากเรียนจึงตั้งใจไว้ว่าถ้ามีโอกาสเมื่อใดตนเองจะเรียนให้ได้ไม่น้อยหน้าเพื่อนๆเขาช่วยบิดามารดาด้วยความขยันขันแข็งและอดทนบุคคลใดก็ตามถ้าแสดงความอดทนออกมาเห็นตั้งแต่อายุอย่างน้อยจนโตแสดงว่าคนคนนั้นได้เคยสะสมบารมีมาแต่ชาติก่อนๆจึงมักจะได้ดีในบั้นปลาย คุณวิโรจน์มีความมานะเพียรพยายามอย่างยิ่งยวดจึงทำให้ฐานะทางบ้านดีขึ้นกว่าแต่ก่อนเขาจึงทำสิ่งที่เขาตั้งใจไว้ก็คือ หลังจากเลิกงานแล้วก็ไปเรียนต่อเป็นนักศึกษาผู้ใหญ่เรียกว่าเรียนลัดนั่นเอง เวลาว่างก็เอาหนังสือออกมาท่องมาอ่านไม่ให้เวลาว่างเสียไปอย่างเปล่าประโยชน์ ใครเห็นใครก็ชมปกติเขาไม่ค่อยสุงสิงกับเพื่อนๆนักมุมานะอยู่กับการเรียนเวลาผ่านไปเพียงปีเดียวก็จบมศสาม แล้วก็เรียนต่อมศสี่และห้าจนจบ ตอนนั้นเขาทำงานเป็นช่างฟิตตั้งแต่เป็นลูกมือจนเป็นช่างจึงสมัครเข้าเรียนมหาลัยเปิดแห่งหนึ่ง ลงหน่วยกิตในวิชาคณิตศาสตร์ชั้นสูงตอนนี้เขายิ่งต้องขยันขึ้นกว่าเก่าอีกเพราะค่าใช้จ่ายสูงกว่าแต่ก่อน ไหนจะต้องทำงานเพื่อเลี้ยงตัวเองและบิดามารดารวมทั้งน้องๆตัวเองก็ยังต้องท่องหนังสือเพื่อเข้าสอบแต่ละครั้งจนแทบจะหาเวลาพักผ่อนได้ยาก แต่ความลำบากและอุปสรรคทั้งหลายเหล่านั้นหาได้ทำให้คุณวิโรจน์ท้อถอยไม่กลับทำให้เขามุมานะอย่างเต็มที่ ปัญหาที่เขาได้ประสบที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือผู้เป็นนายจ้างไม่เข้าใจเขาดีพอ คือการทำงานที่ไม่อาจจะทำได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยเหมือนธรรมดาเพราะบางทีก็ต้องเข้าห้องเรียนบ้างสอบบ้าง ซึ่งขาดการทำงานไปจึงทำให้เขาต้องถูกออกจากงานบ่อยๆ แต่ความเพียรของเขาก็สามารถผ่านอุปสรรคนานับประการมาได้ด้วยความอดทนอย่างยิ่งยวด จนกระทั่งผ่านปีหนึ่งและปีที่สองถึงแม้บางครั้งก็ต้องอดข้าวในบางมื้อการเรียนมหาวิทยาลัยของเขานี้ต่อมาได้เพิ่มวิชาปรัชญาขึ้นอีกการศึกษาปรัชญาทำให้เขารู้สึกสนใจในด้านจิตใจของมนุษย์ จึงได้หันมาศึกษาพระพุทธศาสนาควบคู่กันไปทำให้จิตใจของเขายิ่งอ่อนน้อมและอ่อนโยนมากขึ้น เขาได้นำหลักพระพุทธศาสนามาประยุกต์ใช้กับชีวิตประจำวันเขาจึงมีจิตใจน้อมนำเข้ามาในทางพระพุทธศาสนาเพิ่มขึ้นเรื่อยๆทั้งมีพรหมวิหารสี่อยู่ในจิตใจเดิมอยู่แล้ว แต่แล้วก็ต้องมีเหตุการณ์ที่สำคัญสำหรับการเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตในปีนี้คือเมื่อเขากลับบ้านไปเจ็ดวันเพื่อเยี่ยมบิดามารดา พอกลับมาถึงที่ทำงานในกรุงเทพเขาก็แทบหมดแรงเมื่อนายจ้างบอกว่าผมเลิกจ้างคุณแล้ว ขณะนั้นในตัวมีเงินเหลืออยู่สิบบาทนายจ้างให้ขนย้ายของออกไปจากบ้านทันทีเขาก็บอกว่าแล้วคืนนี้ผมจะไปนอนที่ไหนญาติพี่น้องก็ไม่มีเงินก็ไม่มีนี่ก็ยังไม่ได้รับประทานข้าวเลย นายจ้างก็ไม่สนใจ แต่ตอนหลังญาติของนายจ้างตำหนิว่าควรให้เงินเขาไปบ้างเพราะให้ออกกระทันหันไม่ได้บอกล่วงหน้ามาก่อน นายจ้างจึงให้เงินแก่เขาสามร้อยบาท เขาขนของออกมากองหน้าบ้านเขายอมรับว่าขณะนั้นหัวสมองตื้อไปหมดไม่รู้เลยว่าตนเองจะไปไหน ได้แต่ยืนงงอยู่ที่เดิมตั้งนาน นายจ้างก็ออกมายืนดูรวมทั้งคนแถวนั้นเขาถามอีกครั้งว่าให้ผมออกแน่ใช่ไหมครับ นายจ้างก็ตอบว่าใช่คุณวิโรจน์จึงว่าเห็นจะต้องไปอาศัยวัดนอนเสียแล้ว นายจ้างก็บอกว่าไปเถอะ ขณะนั้นถ้าเป็นคนอื่นอาจจะต้องมีความโกรธระบายอะไรออกไปบ้างแต่เขากลับระงับความโกรธอันเป็นตัวทำลายอนาคตนั้นได้อย่างน่าสรรเสริญแท้ ถึงแม้เขาจะแทบหมดแรงหมดกำลังใจก็ตามเขากลับยอมรับชะตากรรมนั้นโดยใจมั่นคงยิ่งนี่แหละคุณของพระธรรมย่อมรักษาผู้ประพฤติปฏิบัติธรรม คุณวิโรจน์จึงได้ไปอาศัยพระนอนในคืนนั้นประกอบด้วยเขามีวาจาอันอ่อนหวานกิริยามารยาทเรียบร้อย จึงไม่เป็นของยากเลยที่จะได้รับความเมตตาจากพระที่วัดนั้น วันรุ่งขึ้นก็มานั่งคิดว่าจะทำอย่างไรกับอนาคตของตนเองนึกไปนึกมาก็นึกขึ้นได้ว่า เขาได้ซื้อลอตเตอรี่ไว้หนึ่งคู่ไม่ทราบว่าถูกหรือเปล่าเพราะเพิ่งออกไปเมื่อวานนี้เองจึงหาดูแต่หาเท่าไหร่ก็ไม่เจอไม่ทราบว่าเอาไปไว้ที่ไหน พอวันรุ่งขึ้นอีกวันหนึ่งเขาก็เก็บเสื้อผ้าจะซักล้วงเข้าไปในกระเป๋ากางเกงก็พบกับลอตเตอรี่ใบนั้นจึงนำไปตรวจปรากฏว่าถูกเลขท้ายสามตัว ด้วยความมีสติปัญญาดีแทนที่จะนำเงินไปใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่ายเขากลับนำเงินก้อนนั้นไปซื้อเครื่องมือช่างฟิตเท่าที่จำเป็นที่สุด แล้วจึงนำจักรยานคู่ชีพเก่าๆขี่ตระเวนไปเรื่อยๆ พบรถใครเสียก็อาสาซ่อมให้พอซ่อมเสร็จเจ้าของรถถามว่าคิดเท่าไหร่เขาก็บอกว่าแล้วแต่จะให้ทุกรายไปไม่มีการเรียกร้อง กิจวัตรทุกเช้าเขาก็เป็นลูกศิษย์วัดถือปิ่นโตตามพระไปบิณฑบาตจัดอาหารถวายพระแล้วจึงออกไปตระเวนซ่อมรถทุกวัน ดวงเขาเริ่มดีมีงานซ่อมรถมากขึ้นรายได้จึงดียิ่งเขาไม่ได้เรียกร้องเงินทองแพงๆก็ยิ่งมีคนถามไถ่ว่าอยู่ที่ไหนกับใคร แล้วก็นำรถมาซ่อมกับเขาเป็นประจำ ถ้างานเกินแรงเขาก็นำไปให้โรงกลึงช่วยและไม่เคยบวกราคาเพิ่มเลย ตอนนี้จึงมีลูกค้ามาซ่อมถึงวัดบ่อยๆรวมทั้งรถแถวๆนั้นด้วย เมื่อมีเงินทองบ้างก็ถวายพระที่อยู่อาศัย และได้เปิดสอนพิเศษให้กับพระเณรและนักเรียนที่ต้องการศึกษาเพิ่มเติม มีพระเณรที่ยังเรียนทางโลกอยู่มาศึกษาอยู่ประจำเขาได้ทำตนให้เป็นประโยชน์น่าเลื่อมใสการสอนนี้ก็ไม่ได้คิดเงินทองแต่อย่างใดเขาจึงอยู่วัดด้วยความสบายใจเดี๋ยวนี้มีผู้มาให้เขาสอนพิเศษประมาณวันละ ห้าสิบถึงหกสิบ คน และเขาได้รวบรวมเพื่อนที่กำลังศึกษาอยู่มาช่วยสอนวิชาเพิ่มเติมอีกหลายวิชาโดยไม่คิดเงินเช่นกัน ต่อมาคุณวิโรจน์ก็มีงานซ่อมรถเสมอๆรายได้ดีกว่าสมัยเป็นลูกจ้างเสียอีกและเขาก็ยังศึกษาอยู่มหาวิทยาลัยยังได้เพิ่มรายวิชาอีกหลายวิชาพร้อมทั้งเปิดสอนพระเณรและฆราวาสทั่วไปฟรีเช่นเดิม จิตใจเขาประเสริฐเกินกว่าที่กรรมไม่ดีไม่งามจะมาทำให้ชีวิตของเขามัวหมองได้ จึงเชื่อได้ว่าอนาคตของคุณวิโรจน์จะต้องรุ่งโรจน์สมชื่อพร้อมทั้งปัญญาอันประกอบด้วยธรรมที่ฝึกมาดีแล้วจะต้องฟันฝ่าอุปสรรคไปอย่างสบาย ท่านผู้ฟังผู้มีปัญญาอันล้ำเลิศ ลองนำชีวิตของชายทั้งสองนี้มาเปรียบเทียบไตร่ตรองดูว่า ชายคนไหนสมควรจะนำมาเป็นแบบอย่างในการดำเนินชีวิตมากกว่ากัน